นับถอยหลังเลือกตั้งสหรัฐหลายสำนักฟันธงคลินตันชนะขาดลอย ผู้นำ Indonesia ตำหนิกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองในประเทศจุดชนวนให้เกิดความรุนแรงทางการเมืองในกรุงจาการ์ตามากขึ้น สวีเดนเตรียมนับถอยหลังเป็นประเทศแรกในโลกที่ไม่ใช้เงินสด ไปดูกีฬาแบบใหม่ที่ใช้โดรนเล่นกอล์ฟติดตามได้ในเที่ยงวันทันโลก
สวัสดีครับเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์วีรกุลนะครับเป็นช่วงสุดท้ายของเที่ยงวันทันเหตุการณ์ผมจะนำข่าวต่างประเทศนะครับเศรษฐกิจการเมืองสังคมเทคโนโลยีและข่าวสบายๆมาเล่ากันฟังในภาษาง่ายๆเป็นสองเบรกนะครับไปดูครับว่าข่าวที่นำมาฝากวันนี้เพื่อให้เราทันโลกมีอะไรบ้างเชิญครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนของสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ ทำหนังสือแจ้งไปยังสภาคองเกรสสรุปผลการตรวจสอบอีเมลรอบใหม่ว่าไม่ต้องแก้ไขข้อสรุปของ เอฟ บี ไอ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและไม่ต้องมีการแจ้งข้อหานางฮิลลารีคลินตันเรื่องการใช้อีเมลส่วนตัวสมัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐขณะที่ล่าสุดผลสำรวจคะแนนนิยมจาก บี บี ซี Poll of Poll ระบุว่าคะแนนนิยมคลินตันยังนำทรัมป์อยู่ที่ สี่สิบห้าต่อ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พัฒนาไปอีกขั้นของการหาเสียงเมื่อค่ายรถยนต์ลีดโซเรนสันตกแต่งรถหมายเลข ห้าสิบห้า ให้เป็นโลโก้สีแดงขาวและน้ำเงินของโดนัลด์ทรัมป์และไมค์เพนซ์พร้อมสโลแกน Make America Great Again ที่ด้านข้างและบนฝากระโปรงรถเพื่อลงแข่งขันในรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ NASCAR Sprint Series Triple A Texas ห้าร้อย เทเรซาเมย์นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรนำทีมรัฐมนตรีและภาคธุรกิจเยือนอินเดียเป็นประเทศแรกหลังรับตำแหน่งถือเป็นการเจรจาการค้าและการลงทุนครั้งแรกหลังเบร็กซิตโดยคาดว่าอินเดียจะหยิบยกประเด็นห้ามนักศึกษาอินเดียอยู่ต่อหลังเรียนจบมาเจรจาต่อรอง อินเดียยังคงเต็มไปด้วยหมอกควันจากการจุดประทัดและดอกไม้ไฟแม้เทศกาลดีวาลีซึ่งเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองของชาวฮินดูจะเสร็จสิ้นลงไปแล้วโดยล่าสุดทางการนิวเดลีออกประกาศปิดโรงเรียนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แห่งเป็นเวลา สาม วันเพื่อป้องกันมลพิษในอากาศที่เลวร้ายซึ่งถือเป็นปัญหาหมอกควันที่รุนแรงของประเทศ อัยการพิเศษมอนเตเนโกรแถลงเมื่อวานนี้ระบุกลุ่มนักหนังสือพิมพ์ชาวรัสเซียอยู่เบื้องหลังแผนความพยายามก่อการรัฐประหารเพื่อโค่นล้มรัฐบาลมอนเตเนโกรรวมถึงแผนลอบสังหารนายกรัฐมนตรีมิโลยูคาโนวิชโดยมีแผนจะนำพันธมิตรนิยมรัสเซียขึ้นสู่อำนาจ เกิดฝนตกหนักทั่วภาคกลางของประเทศอิตาลีในแคว้นทัสคานีส่งผลให้บ้านเรือนสวนและไร่นาต่างๆยังคงถูกน้ำท่วมขังแม้ยังไม่มีรายงานความเสียหายรุนแรงแต่สำนักป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอิตาลีก็ได้ออกคำเตือนให้ระวังน้ำท่วมแล้ว ทางการฮ่องกงส่งตำรวจปราบจลาจลออกไปสกัดกั้นผู้ประท้วงหลายร้อยคน เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่เลิกเข้ามายุ่งเกี่ยวและชักใยอยู่เบื้องหลังการเมืองของฮ่องกง หลังรัฐบาลจีนประกาศว่าจะเข้ามาแทรกแซงเพื่อป้องปรามกลุ่มผู้สนับสนุนเอกราชของฮ่องกง ประธานาธิบดีแดเนียล ออเตกาแห่งนิคารากัวลุ้นผลเลือกตั้งหวังได้ดำรงตำแหน่งต่อเป็นสมัยที่สี่ โดยในการเลือกตั้งครั้งนี้มีสตรีหมายเลขหนึ่งนางโรซาริโอ มูริโยภรรยาของเขาสมัครรับเลือกในตำแหน่งรองประธานาธิบดีด้วย ภายหลังก่อนหน้านี้พบผลสำรวจคะแนนนิยมโค้งสุดท้ายของผู้นำนิคารากัว ประเทศในภูมิภาคอเมริกากลางแห่งนี้ยังคงสูงลิ่วที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้นำ Indonesia ตำหนิกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองในประเทศว่าเป็นผู้จุดชนวนให้เกิดความรุนแรงทางการเมืองในกรุงจาการ์ตามากขึ้น หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประชาชนมุสลิมหลายหมื่นคน รวมตัวกันประท้วงขับไล่นายบาสุกิซาฮายา ปูนามาหรืออาฮอก ผู้ว่าราชการกรุงจาการ์ตาสัญชาติจีนที่นับถือศาสนาคริสต์เรียกร้องจับกุมเขาดำเนินคดีตามกฎหมายฐานพูดจาดูหมิ่นศาสนาอิสลาม
ครับนั่นก็เป็นข่าวร้อนๆทันโลกนะครับรับรองว่าติดตามทันโลกกับพวกเรา สามสี่ นาทีนี้รู้ข่าวทั้งโลกกันขออนุญาตไปดูที่ดราม่าการเมืองสหรัฐกันหน่อยอีกไม่กี่สิบชั่วโมงนะครับจะรู้แล้วว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐวันนี้การหาเสียงก็เข้มข้นนะครับนับถอยหลังกันขนาดนั้นมีดราม่าแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังเป็นดราม่าเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับผู้สมัครพรรครีพับลิกันนะครับขณะที่ทรัมป์กำลังหาเสียงอยู่นะครับตอนนี้กำลังลงหาเสียงดูภาพนี้นะครับกำลังหาเสียงอยู่เลยมีคนตะโกนขึ้นมาครับมีผู้ชายมีปืนผู้ชายมีปืนเจ้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นต้องรีบขึ้นมาขึ้นมาบนเวทีครับแล้วพาทรัมป์หลบออกไปนะครับเพราะว่ามีคนตะโกนแบบนั้นแต่ปรากฏว่าก็จับกลุ่มนะครับไม่ได้มีปืนอยู่ในสถานที่แห่งนั้นแต่ผู้ชายคนนั้นก็โดนจับกลุ่มไปเรียบร้อยอีกไม่กี่นาทีต่อมาทรัมป์ก็ขึ้นมาหาเสียงต่อบนเวทีนั้นเป็นดราม่าที่หนึ่งดราม่าที่สองเป็นของฮิลลารีคลินตันบ้างครับเป็นดราม่าเกี่ยวกับอีเมลรอบสองที่ เอฟ บี ไอ ประกาศบอกว่าจะสืบสวนสอบสวนอีเมลของคลินตันต่อนะครับทำให้คะแนนนิยมนั้นตกฮวบไปเลยนะครับในบางโพลก็บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์แซงขึ้นมาเลยก็หลังจากประกาศว่าจะสอบสวนไม่กี่วัน เอฟ บี ไอ ก็ประกาศอีกแล้วครับว่าเรียบร้อยรอบสองนั้นอีเมลไม่มีปัญหาแล้วเคลียร์หมดคนที่ดีใจที่สุดต้องไม่พ้นคนนี้ครับนี่ยิ้มร่ามาเลยนะครับสำหรับฮิลลารีคลินตัน นะครับอันนั้นก็เป็นดราม่าช่วงไม่กี่สิบชั่วโมงสุดท้ายก่อนจะลงคะแนนตอนนี้มีคนอเมริกันไปลงคะแนนสามสิบล้านคนขึ้นไปแล้วนะครับที่ลงคะแนนล่วงหน้ากันท่านผู้ชมครับโพลที่ออกมาถ้าเวลาวัดความนิยมเนี่ยต้องบอกว่าสูสีกันมากแต่เขาวัด popularity เขาวัดความนิยมแต่จริงๆแล้วการเลือกตั้งอเมริกาเขาไม่ได้เลือกตั้งโดยตรงนะครับเขาทำแบบนี้ครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นการเลือกตั้งโดยอ้อมประชาชนออกไปเลือกคณะผู้เลือกตั้งภาษาอังกฤษเรียกว่า electoral vote นะครับ electoral college นะครับในห้าสิบรัฐมีทั้งหมดห้าร้อยสามสิบแปดคนนะครับแต่ละรัฐนั้นเนี่ยก็จะมีจำนวนคณะผู้เลือกตั้งไม่เท่ากันอย่างตัวเลขที่เห็นเนี่ยนะครับห้าสิบห้าบ้างสี่บ้างสามบ้างก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นใครชนะเลือกตั้งรัฐไหน คณะผู้เลือกตั้งในรัฐนั้นทั้งหมดจะต้องไปโหวตให้ สมมติคลินตันชนะในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีคณะผู้เลือกตั้ง ห้าสิบห้า คน ห้าสิบห้า คนในรัฐนี้ก็ต้องไปลงให้คลินตันนะครับ ในมุมกลับกันถ้าทรัมป์ไปชนะที่โอไฮโอซึ่งมี ยี่สิบ electoral ก็ ยี่สิบ electoral นั้นก็ไปโหวตให้ทรัมป์นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นตัวเลข ห้าร้อยสามสิบแปด เพราะฉะนั้นคนชนะได้จะต้องมีเสียงเกิน สองร้อยเจ็ดสิบ เสียงของ electoral เกินครึ่งหนึ่งนะครับ มาดูคะแนนล่าสุดว่าทั้งคลินตันทั้งทรัมป์ได้คนละกี่คะแนนนี่ครับ ขณะนี้คลินตันมี สองร้อยหกสิบแปด ขาดไป สอง เสียง โดนัลด์ทรัมป์มี สองร้อยสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นอีกนานนะครับ แล้วก็ Battleground นั่นคือสิ่งที่ต้องแย่งกันอีก หกสิบหก เสียงนะครับ ในรัฐต่างๆ รัฐสีแดงเนี่ยเป็นรัฐที่ทรัมป์เขาได้ไป รัฐสีน้ำเงินเป็นรัฐที่คลินตันได้ไปนะครับ แต่ละรัฐก็จะมีแล้วแต่ว่าใครชอบใคร แล้วก็จะมีรัฐที่เขาเรียกว่า swing state เนี่ยนะครับ คือรัฐที่ยังไม่รู้จะเลือกใคร แล้วแต่ว่าปีนั้นเป็นอย่างไรเนี่ย ก็ หนึ่งร้อยสิบ เสียง ตอนนี้ใน หนึ่งร้อยสิบ เสียงเนี่ยกระจายไปบ้างแล้ว เหลือ หกสิบหก เสียงที่ตอนนี้ สอง ผู้สมัครกำลังแย่งชิงกันนะครับ ทีนี้มาดูนักวิเคราะห์คนนี้ครับ ดรแซมหวัง จากมหาวิทยาลัยปรินสตัน เขาเป็นนักวิเคราะห์นักวิจัยนะครับ ดูตัวเลขเขาบอกเลยว่าทรัมป์ไม่มีทางได้ electoral เกิน สองร้อยสี่สิบ ไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ ก็แปลว่าไม่สามารถเป็นประธานาธิบดีได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเกินเขาจะรับประทานแมลงให้ดูเลยนี่โพสต์มา ซี เอ็น เลยจับไปสัมภาษณ์บอกมั่นใจแน่นอนว่าทรัมป์ไม่ชนะ อันนั้นก็เป็นนักวิเคราะห์นะครับ ท้าแบบนี้คนไทยชอบเลยนะครับ ทายผิดก็ยังได้อร่อยกับแมลง ไปที่กรุงจาการ์ตาครับ Indonesia ครับ วันนี้ Indonesia วุ่นวายมาก เพราะว่ากรุงจาการ์ตาคนนี้เขามีชื่อภาษาจีนนะครับ เรียกง่ายกว่าชื่อภาษาอินโดเขาชื่ออาหอก เป็นภาษาจีนแคะคนนี้ครับ ชื่ออาหอกเขาเป็นจีนแคะอายุ ห้าสิบ ปี
Di Belitung Timur yang sembilan puluh tiga persen Muslim.
นับถือ ศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์
Dan saya sekolah besar juga di sekolah Islam.
แปลก มากท่านผู้ชมครับ เพราะว่า Indonesia นั้นเป็นประเทศมุสลิม
Dan bahkan saya punya ibu angkat, saudara angkat yang Muslim.
ที่ใหญ่ ที่สุดในโลก มีประชากร ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบห้า ล้านคน
Bahkan meninggal pun
ในสองร้อยห้าสิบห้าล้านคนนั้น
berapa
แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
teman-teman dekat saya meninggal, sampai mandikan pun saya tungguin.
เป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นเป็นมุสลิม ประมาณ สองร้อยยี่
Sampai ngangkat
สิบสองล้านคน
jenazah pun saya angkat.
ตัวเลขสวยนะ ครับ
Bahkan kalau ke kuburannya pun saya kita kampung buka sepatu
คนนับถือ ศาสนาคริสต์โปรเตสแตนต์แบบอาหอกเนี่ยมีอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
untuk kuburan untuk yang Muslim.
คือ สิบเจ็ด ล้านนิดๆ ถ้านับถือคริสต์คาทอลิกด้วยอีก
Jadi bagaimana mungkin saya mengerti betul
สองจุด เก้าเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ด ล้านนิดๆ รวมคนนับถือศาสนาคริสต์สองนิกายเนี่ย
ajaran Islam
ยี่สิบห้า ล้านคนเท่านั้นเอง
bisa menista
และถ้าเป็นคนจีนแบบอาหอก
atau menghina Islam apalagi Al-Quran.
ด้วยท่านผู้ชมทราบไหมครับมีกี่เปอร์เซ็นต์
Kalau kita itu ke seribu.
หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สาม ล้านคนจาก
Sebenarnya
สองร้อยห้าสิบห้า ล้านคน เป็นคนจีนเพราะฉะนั้นอาหอกนี่เป็นส่วนน้อยมากๆ แล้วถามว่าอาหอกมาเป็นผู้ว่ากรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศได้อย่างไรอาหอกไม่ได้มาเองครับอาหอกมาคู่กับโจโควิโดโด โจโควีประธานาธิบดีนะครับ เพราะโจโควีเนี่ยเป็นคนดีมีฝีมือ ตอนเขาเป็นนายกเทศมนตรีเมืองโซโลนะครับ คนจาการ์ตาบอกเก่งขนาดนี้มาช่วยบริหารกรุงจาการ์ตาหน่อย ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โจโควีมาสมัครผู้ว่าจาการ์ตานะครับ แล้วก็ชนะคู่กับอาหอก อาหอกก็เลยเป็นรองผู้ว่า โจโควีเป็นผู้ว่าได้สองปี คนทั้งประเทศบอกว่าเก่งขนาดนี้ช่วยมาสมัครเป็นประธานาธิบดีหน่อยเถอะ เขาก็มาสมัครแล้วเขาก็ชนะได้เป็นประธานาธิบดี อาหอกก็เลยถูกโปรโมทขึ้นเป็นผู้ว่ากรุงจาการ์ตา นี่คือที่มาของเขานะครับ ถามว่าแล้วอาหอกโดน ต้อนรับอย่างไรโดนคัดค้านเต็มที่เพราะคนจุงกรุงจาการ์ตาส่วนใหญ่ก็เป็นคนมุสลิมก็ไม่ชอบอีกก็มีการประท้วงแต่สุดท้ายอาหอกก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ว่าจริงๆอาหอกเป็นคนอย่างไรอาหอกเป็นคนดีทำงานเก่งตรงไปตรงมาไม่คอร์รัปชันต้องบอกว่ากรุงจาการ์ตาที่ดีขึ้นมามากโจโควีที่คนชอบมากส่วนหนึ่งเป็นฝีมืออาหอกช่วยทำงานนะครับอาหอกคนนี้เป็นคนไม่คอร์รัปชันด้วยเขามีคำคมด้วยนะครับผมจะซื้อได้นะแต่ต้องเอาชีวิตคุณมาซื้อจากผมนี่คืออาหอกอาหอกทำงานดีโพลวัดก่อนเลือกตั้งปีหน้าจะมีเลือกตั้งครั้งใหม่ของผู้ว่ากรุงจาการ์ตามีการทำโพลนะครับทำโพลปรากฏว่า
Lalu yang dianggap
โพลของอาหอกนั้นคะแนนนำ
menistakan agama Islam.
สูง มากเลยนะครับทำท่าจะชนะทีนี้คู่แข่งสองคนที่กำลังเริ่มหาเสียงกันแล้วเป็นคน
Menanggapi hal ini, Ahok mengaku telah menjalani pemeriksaan dan kasusnya telah diselesaikan Bareskrim Mabes Polri.
มุสลิม นะครับเป็นคนมุสลิมอาหอก
Menyatakan ia telah meminta maaf atas pernyataan yang disampaikannya dalam kunjungan kerja tersebut.
ไปพูดครับเมื่อ เดือนที่แล้วบอกว่า คู่แข่งของผมสองคน เนี่ยไปหลอกประชาชนที่เป็นมุสลิมบอ กว่า
Ya, sejak kasus juga sudah selesai, kita udah minta maaf, kita udah datang ke Bareskrim.
ในพระคัมภีร์อัล กุรอาน บอกไว้ว่าอย่าเลือก คนคริสต์ เป็นบาป พูดเท่านี้แหละครับเป็น เรื่องเลย
Silakan kalau yang berpihak nggak suka, kan pihak yang nggak suka juga punya pengacara,
เพราะคนมุสลิม ก็บอกว่าคุณไม่ใช่คนมุสลิม คุณไม่ควรจะอ้างอิง
punya bagian hukum.
พระคัมภีร์อัลกุรอาน
Minta aja berita acara pemeriksaan ke penyidik.
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นวันศุกร์มี การประท้วงกันลองดูครับภาพนี้มหาศาล
Ahok menyatakan
คนนับหมื่นนับแสนคนประท้วงกันในกรุงจาการ์ตานะครับเนี่ยเป็นภาพที่เห็นมีความรุนแรงมีผู้คนเสียชีวิตแล้วนะครับมีบาดเจ็บมากมายเลยถามว่าทำไมต้องชุมนุมกันในเย็นวันศุกร์คืนวันศุกร์เพราะวันศุกร์เนี่ยเป็นวันละหมาดใหญ่นะครับคนมุสลิมจะละหมาดใหญ่ในวันศุกร์มีการรวมตัวกันมากเพราะนั้นก็รวมตัวกันง่ายนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นน่าเป็นห่วงโจโควีออกมาครับเตือนว่าการเมืองอย่าเอาเรื่องความเชื่อศาสนามายุ่งเกี่ยวครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่น่าห่วงคือแบบนี้ท่านผู้ชมครับสิบแปดปีที่แล้วมีการชุมนุมต่อต้านคนจีนแบบนี้ครับในกรุงจาการ์ตาปรากฏว่าครั้งนั้นนอกจากกรุงจาการ์ตาจะลุกเป็นทะเลเพลิงแล้วเนี่ยยังมีคนตายไปเป็นพันคนนะครับก็หวังว่าการที่ประท้วงเที่ยวนี้เนี่ยมันจะไม่ทำให้ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นผมสุดท้ายมีภาพนิดนึงให้ดูนะ Cathedral Mercy S นะครับเป็นโบสถ์แบบคริสต์โปรเตสแตนต์ Indonesia เป็นประเทศน่ารักครับถึงแม้จะเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่สุดในโลกนั้นผมถ่ายไว้เมื่อสามปีที่แล้วนะครับก็ไปเยี่ยมที่นี่แม้จะเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่สุดในโลกแต่ก็มีโบสถ์คริสต์ที่ใหญ่เป็นที่สองของโลกโบสถ์นี้เนี่ยเป็นเล็กรองเฉพาะมหาวิหารวาติกันเท่านั้นและโบสถ์นี้ก็คือโบสถ์ซึ่งอาหอกนะครับไปทำพิธีทุกวันอาทิตย์ก็นำภาพมาฝากกันครับว่าวันหลังจะเล่าให้ฟังสบายๆในเวลาที่เหมาะสมนะครับเราจะพักเบรกนี้กันด้วยคำคมครับให้ทายว่าเป็นคำคมของใคร
การอ่านออกเขียนได้เป็นเสมือนเงินตราสกุลสำคัญในสังคมความรู้ในยุคปัจจุบัน
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์วิรกุลนะครับในช่วงท้ายของข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้นะครับเอาละครับในช่วงที่สองนี้เป็นช่วงทันสมัยจะมีข่าวทันสมัยจากรอบโลกมาฝากกันเชิญชมครับ
ชาวรัสเซียกำลังแปลกใจกับก้อนหิมะน้ำแข็งขนาดยักษ์หลายพันลูก โดยก้อนน้ำแข็งที่ว่านี้มีขนาดเท่าลูกเทนนิสเรียงรายอยู่เต็มชายหาดอ่าวออฟทางตะวันตกเฉียงเหนือแคว้นไซบีเรีย ระยะทางกว่า สิบแปด กิโลเมตร ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันวิจัยอาร์กติกและแอนตาร์กติกระบุว่าก้อนหิมะดังกล่าวเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่เกิดขึ้นได้ยาก โดยน้ำแข็งชิ้นเล็กๆจะกลิ้งไปตามกระแสลม และน้ำรวมตัวกันไปเรื่อย จนก่อให้เกิดเป็นก้อนหิมะขนาดยักษ์ สวีเดนเป็นประเทศในยุโรปประเทศแรกที่ใช้ธนบัตรมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่ และกำลังจะกลายเป็นประเทศแรกในโลกที่ไม่ใช้เงินสดอีกต่อไป เมื่อกรุงสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดน ในฐานะหนึ่งในศูนย์กลางนวัตกรรมและเทคโนโลยีของยุโรป นับถอยหลังเตรียมเปลี่ยนมาใช้แอปพลิเคชันการโอนเงินที่มีชื่อว่า Swish แทนเงินสด ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เป็นความร่วมมือของธนาคารหลักหกแห่งในสวีเดน อัยการเยอรมนีขยายผลการสอบสวนการโกงการทดสอบปล่อยไอเสียของรถยนต์โฟล์คสวาเกน โดยพาดพิงไปถึงนายฮันดีเทอร์เพิร์สวัย หกสิบเอ็ด ปี ผู้บริหารสูงสุดด้านการเงินของโฟล์คสวาเกน ซึ่งล่าสุดโฟล์คสวาเกนได้ออกแถลงการระบุว่า ตอนนี้อัยการในเมืองเบลัชไวรัฐโลเวอร์แซกโซนีของเยอรมนีกำลังสอบสวนสมาชิกของคณะกรรมการบริหารของโฟล์คสวาเกนสามคน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเพิร์ส เมยหลุนกับเมยฮวนแพนด้ายักษ์แฝดที่เกิดและได้รับการเลี้ยงดูที่สวนสัตว์แอตแลนตาในเมืองแอตแลนตาของสหรัฐเดินทางถึงเมืองเฉิงตูของจีนแล้วตามเงื่อนไขในข้อตกลงระหว่างสวนสัตว์แอตแลนตากับรัฐบาลจีนซึ่งหลุนหลุนแม่ของแพนด้าคู่นี้ถูกยืมมาจากจีนตามข้อตกลงลูกแพนด้ายักษ์ทุกตัวที่เกิดจากแม่แพนด้าที่ถูกยืมมาจะต้องถูกส่งกลับไปจีนตอนอายุประมาณสี่ปีเพื่อเข้าโครงการเพาะพันธุ์แพนด้าของจีน เครื่องสำอาง CoverGirl เลือกบล็อกเกอร์นูรออาเฟียสาวชาวมุสลิมเป็นหนึ่งใน brand ambassador ของมัสคาร่ารุ่นใหม่หลังจากที่เธอชอบโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับความงามการสอนแต่งหน้าและวิธีพันผ้าคลุมผมต่างๆผ่านทาง YouTube ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน รายทำให้มีคนมาคอมเมนต์และกดไลค์ชื่นชอบเธออย่างมากมาย ซันเวิลวัย ยี่สิบเก้า ปีนักโปโลหญิงกลายเป็นผู้หญิงอาร์เจนตินาคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้เล่นโปโลกับนักเล่นโปโลชายโดยเธอยกถ้วยรางวัลของเธอไว้สูงเมื่อได้กลายเป็นนักโปโลหญิงของอาร์เจนตินาคนแรกที่เคยลงสนามร่วมกับนักโปโลชายของประเทศที่มีชื่อเสียงด้วยความช่วยเหลือของอดอลโฟ กัมเปียโซเจ้าของฉายาลาคอนฟิน่านักเล่นโปโลหมายเลขหนึ่งของโลก
ครับไปที่สวีเดนครับไปที่เมืองหลวงของเขาชื่อกรุงสต็อกโฮล์มนะครับเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองแรกในยุโรปที่มีธนบัตรใช้ใช้มาสามร้อยกว่าปีแล้วแต่ตอนนี้คนกำลังไม่ ใช้ธนบัตรไม่ใช่เงินสดกันเนี่ยนะครับอย่างคนนี้เป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์นะครับนายริชาร์ดเควสก็มาสัมภาษณ์การเข้าชมพิพิธภัณฑ์ซื้อตั๋วก็ใช้บัตรอย่างเดียวไม่มีเงินสดนะครับและที่น่าตลกก็คือว่านายริชาร์ดเควสเนี่ยหยิบธนบัตรของสวีเดนขึ้นมาถามว่าเคยเห็นไหมคนนี้ไม่เคยเห็นธนบัตรของสวีเดนไม่เคยเห็นเงินของตัวเองเพราะว่าวันนี้ประเทศสวีเดนเนี่ยนะครับคนที่ใช้เงินสดค้าขายทั้งหมดมีเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของปริมาณการค้าขายทั้งหมดใช้ระบบที่เรียกว่าสวิชกันหมดแล้วนะครับเป็นความร่วมมือของหกธนาคารหลักที่ได้รายงานไปแล้วไปดูครับแม้กระทั่งคนเดินเร่ขายแมกกาซีนริมถนนสำหรับนักท่องเที่ยวสำหรับคนทั่วไปเนี่ยก็เขาบอกว่าดูนะครับเวลาเขาขายของเนี่ยบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาซื้อเนี่ย ไม่ได้ใช้เงินสดละใช้สวิชหมดละเนี่ยนะครับขนาดเป็นคนเร่ร่อนเดินขายของแบบนี้นะครับก็เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นจับตากันดูครับว่าสวีเดนจะเป็นประเทศแรกในโลกได้หรือเปล่าที่ไม่ใช้เงินสดกันอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะไม่ใช่เงินสดเรื่องคอร์รัปชันก็ยากหน่อยนี่นักการเมืองอาจจะไม่ค่อยชอบไปดูโดรนกันบ้างเทคโนโลยีครับท่านผู้ชมเคยเห็นโดรนใช้หลายเรื่องหลายอย่างนะครับโดรนสามารถไปขนของส่งพิซซ่านะครับอีกหน่อยจะใช้โดรนโจมตีกันอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นมาตลอดว่าเป็นพัฒนาการอันนี้มาเอามาส่งของกันนะครับ ตอนนี้มาใหม่แล้วครับโดรนมีนำมาแนวใหม่โดรนเอาไปเล่นกับกอล์ฟท่านผู้ชมลองดูนะครับว่าโดรนกับกอล์ฟจะไปด้วยกันได้อย่างไรในการแข่งขัน Turkish Airlines นี่เป็นของสายการบินตุรกีนะครับมีโดรนกอล์ฟ แชมเปี้ยนชิพเขาแข่งกันเอานักกอล์ฟที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับพวกนี้เอามา จับลูกกอล์ฟแล้วก็ปล่อยไปใครปล่อยใกล้หลุมที่สุดก็จะชนะไปนะครับอันนั้นเป็นภาพที่เกิดขึ้นลีเวสต์วูดเป็นคนชนะเลิศนะครับเป็นนักกอล์ฟชื่อดังเหมือนกันคนนี้ก็ชนะเลิศในการแข่งขันใช้โดรนกอล์ฟอันนี้ไม่รู้จะฮิตหรือเปล่านะครับเพราะดูแล้วมันก็แปลกๆแต่ว่าเป็นเทคโนโลยีซึ่งอยากจะนำมาให้ดูนะครับคนคิดคือคนนี้ครับนายจอห์น เมนดองค่านะครับเป็นนักวิศวกรไฟฟ้าเกษียณแล้วอยู่ลาสเวกัสนะครับเขาคิดแบบนี้เขาบอกว่าอีกหน่อยเกมนี้คงจะฮิตเพราะว่าสบายๆไม่ต้องตีนะครับใช้วิธีใช้หย่อนถามว่าคนคนหย่อนลูกทำยังไงที่มือถือที่ตัวบังคับที่มีเขามีกล้องอยู่นะครับเขามีมือถือแล้วก็มือกล้องเนี่ยมันจะส่งภาพว่าตอนนี้ใกล้ระดับไหนแล้วก็หย่อนลงมาใครใกล้หลุมที่สุดชนะครับเอาละครับความก้าวหน้าอีกเรื่องหนึ่งไปที่โรงงานในเยอรมันนะครับโรงงานเยอรมันโรงนี้เนี่ยนะครับชื่อว่า เอส ดับเบิลยู อี นะครับเขาใช้ cobot เนี่ยครับนี่เป็นหุ่นยนต์นะครับเขาเรียกว่า cobot ก็คือ co-worker เพื่อนร่วมงานกับ robot เรียกเป็น cobot ตัว ตัวนี้ชื่อคาเมนสามารถยกของหนักได้สูงถึงห้าร้อยกิโลกรัมนี่เป็นชื่อบริษัทนะครับและเดี๋ยวจะเห็นสุภาพสตรีคนนี้คือนักข่าวผู้หญิงของ ซี เอ็น เอ็น ที่เขาไปทดสอบยกเนี่ยครับยกข้าวของเครื่องใช้ทั้งหลายสบายเลยขนาดไม่เคยฝึกก็ยังฝึกได้นะครับ บริษัทซิลในเยอรมันเนี่ย เอส อี ดับเบิลยู เนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เขามีเครื่องจักรพวกนี้เยอะแยะมากมายที่เห็นเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ตั้งชื่อเป็นผู้หญิงหมดเลย อันนี้ก็เป็นเป็นเป็น smart robot หมดเลยนะครับ เป็น cobot หมดเลย เป็น coworker บวกกับ robot มีชื่อธัญญา มีชื่อเจสซี่ ตั้งชื่อเป็นผู้หญิงหมดเลย เขาบอกว่าหลังจากเอา cobot พวกนี้มาใช้ประสิทธิภาพในการทำงานหรือ productivity นั้นเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาในการผลิตนั้นลดลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตัวที่สนใจคือตัวนี้ครับ Smart Workstation ตัวนี้เนี่ยมันจะเดินมาเดินเดินอัตโนมัติตามโปรแกรมเลยนะครับ เส้นทางที่กำหนดเอาไว้เดินไปได้เลย โดยไม่ต้องมีใครบังคับ เอาของไปส่งให้พนักงานในเวลาตรงนั้นมิหนำซ้ำพอมาถึงแล้วยังช่วยตรวจคุณภาพหรือทำ คิว ซี ให้ด้วย ถ้าเจอผิดก็จะส่งสัญญาณให้มนุษย์ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยทราบแล้วก็แก้ไขนะครับ ภายใน สี่ ปีข้างหน้าคาดว่าจะมี cobot พวกนี้ครับอีก ห้า ล้านตัวมาช่วยทำงานเพื่อมนุษย์ มีบางเสียงบอกว่า แบบนี้ cobot แบบนี้แย่งงานคนคนตกงาน แต่อีกเสียงบอกว่าถ้า cobot มาประสิทธิภาพดีขึ้นต้นทุนลดลงธุรกิจขยายตัวได้งานก็จะมากขึ้นนะครับ นี่เป็นทั้งหมดของเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์ วิกุลนะครับ เราจะพบกันอย่างนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงท้ายของเที่ยงวันทันเหตุการณ์จะลาไปด้วยคำเฉลยของคำคม สวัสดีครับ
การอ่านออกเขียนได้เป็นเสมือนเงินตราสกุลสำคัญในสังคมความรู้ในยุคปัจจุบัน โดยบารักโอบามา ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบสี่
สร้างบ้าน